วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวละพี่น้องนี่ก็เป็นข้าว
อุ้ย
หอมมะลิ
เริ่มเกี่ยวเขาทั้งได้ก่อนใจป่า
ร้อยห้าจ้ะ เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วจ้า ลงเกี่ยวเนาะจ้ะ น้ำก็ก็จะบ่คันบกคันแห้งปานใดเนาะ ปลาก็จะมีพี่น้องมีฮอดปลาเด้อมื้อนี้เกี่ยวข้าวปลาก็หลายหลาย
อุ้ยป่าป่าป่า เกี่ยวเขามิตรป่าตัวนี้ มามามา
ปลาก็หลายพี่น้องเก็บปลาไปนำ
จะเป็นคนจับ
ทั้งเกี่ยวทั้งเก็บปลาอุ้ยเบิ่งเด็กๆมาเก็บปลา
เอาลงลุยลุยลุยสูลุยลุย ลุยลุย
ปลาดุกปลาซิวพี่น้องปลาซิวก็มีแต่แม่ใหญ่ๆหลายคักมื้อนี่
อุ้ย
โอ้ลูกน้องก็หลายเด้ ผู้เกี่ยวก็เกี่ยวผู้เก็บก็เก็บจ้ามาเด้อจ้ามาเก็บปลาน้ำกันมาจ้ามา
ลงมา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 ถูปลาซิวมีแต่แม่ใหญ่ๆ
ปลาหลายคัก
โอ้ย
ให้นี่อันแปลงนี่ยังบ่บ่ปานใดพี่น้องอีกอีกแปลงข้างหลังแปลงใต้กันลงไป
ตัวเล็กตัวน้อยก็เอา
ก็จะหลายพี่น้อง จะมีทั้งปลานิ่นเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงอัน ใต้กันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเก็บแปลงนี่ก่อน
ไปหิวกบดีแต่ไก่โยกกบนะไก่
เขาก็เลี้ยงเลี้ยงกล้วยพอดีพี่น้องเลี้ยงกล้วยพอดีนี่พอดีเก็บเกี่ยว
ว่าหูยินบอกบอกให้โยกกบนั่น ไก่ไก่
ก็จะเกี่ยวตากไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโรงสีอันเพิ่นบ่ทันเปิดแถวบ้านนี่โรงสีเพิ่นบ่ทันเปิดแถวนาตาล จังหวัดอุบลจ้ะแต่ว่าแถวอำเภอนาตาลนี่เพิ่นบ่ทันเปิดเนาะ
เฮ้ยมันเหยียบมุนหมดแล้ว
ก็จะเกี่ยวแล้วก็จะตากไว้ซะก่อนตากไว้รอราคาเนาะ อันนี้เกี่ยวแต่เช้าอุ้ยปลาปลาปลาลูกเบิ่งเด้อเพื่อเป็นปลาดุกลูกเอ้ย เพื่อปลาดุกย่านมันปักเนาะเอ้า
เอาเอาเอา
โอ้ย ม่วนคักพี่น้องม่วนคัก บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง นี่ก็คือบ้านด่านม่วงตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลจ้าเริ่มเก็บเกี่ยวเนาะ ปลาคอก็จะหลายแต่ว่าเพิ่นไว้เนาะปลาคอปลาซ่อนนี่พี่น้อง หลายคัก มาเด้อจ้ามาเด้อบ่แพงเด้อเจ้าของนาเพิ่นบ่แพงเด้อปลานี่ คือฮอด ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นเกี่ยวไปก็คือใครอยากได้มาเก็บเอาเลยพี่น้องมาเก็บเอาเลยเพิ่นบ่แพง
อิหยัง
กบก็ได้เด้อนี่นี่ผู้เสือแดงๆนี่เพิ่นก็ได้กบตัวบักใหญ่นี่พี่น้อง
โตอีหยังจังวะ
ว้าด มาตัวใหญ่แท้บาดนี่ต้มมันใส่มะขามแซ่บคักเด้นี่
ใช่ล่ะ
นั่นนั่นอยู่หั่นก็พ่อหนูบ่หั่น
อุ้ ยมาตัวใหญ่ค่ะ
หนูบ่ฮื้อหยังนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลุยลุยไปคันงูใส่เหี้ยบ่ย่านดอก
เบิ่งดูเป็นหยังเพิ่นพ่อหยังอีกล่ะนี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยงูก็มีงูก็มี ระวังเด้อพี่น้อง ทั้งงูทั้งปลาทั้งกบ อืมมาทางนี้ก็ลุย อ๋อลุยเป็นลุยบาทนี่ ปลาซิวเพิ่นก็ได้หลายได้พี่น้อง ปลาซิวก็ได้หลาย เกี่ยวข้าวมื้อนี้ อาหารเกิดอาหารเกิดมื้อนี้ จะอูปลาซิวสู่กินเด้อมื้อนี้เด้อ อูปลาซิวสู่อันเจ้าของรถเกี่ยวเพิ่น
ลุยสู มีหอด
ใส่ผักกระแยงหอมๆปลาดุกน้อยก็จะอู
มีหอดปลาโหลแต่สู ใส่อะไรล่ะอะไรอะไรเบิ่งดู
จะอูหมอพี่น้อง
หอยหอย โอ้ได้หอดหอย
แซ่บ สู้เด็กๆนี่กิน
หอยก็ได้
เด็กๆนี่ก็ขยันคัก
อุ้ยสะบังสะบังหำ
มื้อนี่ขยันเด้พี่น้อง้
โอ
โอ้ยเก็บปลาซอยกันเก็บลูกเก็บ
เกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่า
เดี๋ยวก็จะไปอันอูสู่กิน กินข้าวนำกัน
สะบังสะบังหำ
เที่ยงนี่ก็จะอูสู่กิน
โอ้ยเกี่ยวเข่าปลามันหลายเนาะ
โอ้ย เบิ่งเด้อลูกปลาดุกเด้อปลาดุกเด้อ
ปลาอะไรนะปลาปลาซิวปลาขาวบอก
อืมเอาไปใส่ถังลูกเอาไปใส่ถัง
ปลาขาวด้าน
เบิ่งผุด
อ่า
หาซอยกัน แล่นเข้ากองเฟือง
อ่า
เออบ่ทันรถเกี่ยวเพิ่น รถเกี่ยวเพิ่นไว้เนาะ ปลาคอก็จะบืนเข้าในกองฟางก็จะหาเอาอันเวลาจะงอยเพิ่นก็จะบืนออกมา เกี่ยวคือออกคือเขาออกคือเขาออก
นี่ก็มีกบใหญ่ได้นี่
เวลาพี่น้องวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวก็งามงามอยู่นี่เป็นข้าวหน้าบ้านเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าก็งามงามข้าวหน้าบ้าน งามอีหลีนี่
รถเหยียบเบิดเนาะ
เอาได้ปลาหยังลูกได้ปลาหยัง
ให้นั่นก็มีบ่ให้นั่นก็มีน้ำเนี่ย
เอาเบิ้งมื้อนี้ มื้อนี้
ปลาซิวมีตัวใหญ่กับมัน
จะเลี้ยงแค่ อูปลาซิว
โอ้ยรถเหยียบจักหน่อยมันขึ้นไหม
กับอูปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ตำส้มตำมื้อนี้ เบิ่งเด้อลูกเบิ่งเด้อปลาดุกเด้อ
โอ้ยเข่าหน้าเรางามเนี่ย
ขยันคัก
สางสางสาง
ลูกหลานข่อยขยันเบิดทุกคนนี่